BYD Seal ต้องกลัวไหมกับ Deepal L ศูนย์ เจ็ด คันนี้ครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดา ทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กับรถไฟฟ้าคันใหม่นะครับ ที่ถือว่าเป็นกระแสมากที่สุดในตอนนี้คันหนึ่งเลยกับ Deepal L ศูนย์ เจ็ด นะครับ อ่านว่า Deepal เพื่อจะเป็นรถที่พอดีสำหรับใครหลายคนนะฮะเออถ้าใครดูคลิปนะครับ อีกคันหนึ่งจะเป็นมุกซ้ำนะครับ ใครสนใจดูรถ เอส ยู วี ไฟฟ้านะครับ เอส ศูนย์ เจ็ด ก็ไปดูได้อีกคลิปหนึ่งนะ เราปล่อยพร้อมกันนะครับ ต้องบอกว่าแบรนด์ Deepal เนี่ยอยู่ภายใต้เครือของ Changan นะครับที่เขาเข้ามาเริ่มทำธุรกิจในไทย ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์เนี่ยระดับ top four เลย ยอดขายในจีนปีที่แล้วครับเขาทำไปได้กว่า สอง ล้านคันครับและตอนนี้เนี่ยเขาบุกไทยเต็มสูบครับลงทุนกว่า เก้าพันแปดร้อย ล้านบาทในการสร้างโรงงานอย่างที่มีข่าวออกไปก่อนหน้านี้นะครับและถึงเวลาแล้วครับที่รถคันนี้จะถูกเปิดตัวนะครับพร้อมเนี่ยให้คนไทยได้เป็นเจ้าของกันนะครับวันนี้เรามาพรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันก่อน แต่รายละเอียดตัวรถสเปคกับราคารอดูในช่วงงาน Motor Expo นะครับ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะครับต้องบอกว่าที่ไทยเนี่ยใช้ชื่อรุ่นไม่เหมือนที่จีน หลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินนะครับว่าคันนี้ในชื่อรุ่นว่า SL ศูนย์ สาม แต่ที่ไทยเนี่ยมีการปรับชื่อให้สอดคล้องกันมากขึ้น และมีความอินเตอร์มากขึ้นนะครับเราอาจจะได้เห็นชื่อรุ่นแบบนี้ในการที่ Changan เขาเอาแบรนด์ Deepal ไปบุกในตลาดต่างประเทศก็เป็นได้นะครับดีไซน์เนี่ยมาในธีมเดียวกันเลยกับ เอส ยู วี เขานะครับในจีนเขาบอกว่าเป็นคู่แฝดสุดซ่านะทำยอดในจีนได้ของในเครือเขาเนี่ยต้องบอกว่ามันมีความแบบเหลี่ยมสันผสมกับความโค้งมนนะฮะมองเผินๆเนี่ยหลายคนแซวนะบอกว่าเหมือน Lamborghini ก็ต้องบอกว่ามันมีความอินเตอร์แล้วกันนะครับเอากลิ่นอายของรถยุโรปเนี่ยมาใช้ในงานดีไซน์ ซึ่งถือว่าทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะสำหรับแบรนด์ค่ายจีนครับแต่มันมีความโค้งแล้วก็เนี่ยมีเส้นตวัดไปเป็นแบบนี้นะครับสีภายนอกอันนี้เป็นสีเขียวนะครับมันออกแนวเหมือนแบบน้ำทะเลนะครับในเวอร์ชันไทยเนี่ยรถรุ่นนี้จะมีให้เลือกทั้งหมดห้าสีนะครับคือขาวดำเทาน้ำเงินแล้วก็สีเขียวนี้นะครับลองดูดิเฮ้ยดีไซน์เนี่ยมันมีความแบบนูนขึ้นมาอย่างนี้ครับมีจมูกอะยื่นออกไปนะครับพร้อมกับโป่งตรงนี้เห็นไหมมีการตกแต่งครับไฟส่องสว่างทางจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับก็ดีนะเออเพื่อส่องได้ไกลขึ้นแล้วก็ไม่แยงตาคันหน้าด้วย ตรงนี้เป็นที่อยู่ของไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟ Daytime Running Light นะครับเอกลักษณ์ของเขามีแบบสามกีบแบบนี้นะครับแล้วตรงนี้เห็นไหมกันชนเนี่ยมีช่องนะครับเพื่อให้ตัวรถลู่ลมตามหลัก Aerodynamic มากขึ้น เพราะคันนี้มีค่า ซี ดี นะครับสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานเพียงแค่ ศูนย์จุดสองสาม ลู่ลมมากนะ พอๆกันกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สาม เลยเออไม่ธรรมดาเลยนะครับนี่โลโก้เขาครับเป็นเหมือนแบบพีระมิดคว่ำนะครับสไตล์ของเขาอ่ะเรามาดูเส้นสายด้านข้างดีกว่านี่นะครับเส้นสายด้านข้างนะครับก็ต้องบอกว่าเขามีการเอาตัวแถบพลาสติกสีดำเนี่ยบางๆนะนิดเดียวนะประมาณ สองถึงสาม เซนนะครับเอามาใช้ตกแต่งตัวรถทางด้านล่างแบบนี้นะครับส่วนตัวผมอ่ะผมชอบเพราะว่าเวลารถไปขับเลอะๆมาอย่างเงี้ยเราไม่ต้องกลัวทำความสะอาดง่ายนะครับล้อที่ให้มาเนี่ยขอบ สิบเก้า นิ้วเลยนะขนาด สอง สี่ ห้าทับสี่สิบห้า นะครับเป็นยางของ จี ที นะฮะเออไม่เหมือนกับอีกคันนะอีกคันถ้าเป็นรถ เอส ยู วี ไฟฟ้าเขาเนี่ยตัว เอส ศูนย์ เจ็ด เนี่ยจะได้เป็นยางดันลบนะครับอันนี้เป็น จี ที นะครับอ่าก็เป็นยางแบบนี้เพราะว่าเราได้มาว่าเขาอาจจะมีการผลิตคนละโรงงานกันในจีนยางก็เลยใช้คนละยี่ห้อกันด้วยลายอ่ะส่วนตัวมองว่าสวยนะเหมือนเป็นรูปตัว Y อ่ะ แบบนี้นะครับ two-tone ตัดกับสีดำไม่มีฝาครอบล้อนะไม่ต้องกลัวเลยและดูดิโอ้โหคาลิเปอร์อย่างซิ่งนะฮะเป็นแบบนี้เลยนะครับช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut นะฮะด้านหลังเป็นแบบ multi-link พร้อม H-arm แบบอลูมิเนียมด้วยก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับเดี๋ยวติดไว้ก่อนนะคันจริงขับเป็นยังไงเดี๋ยวเราเนี่ยค่อยมาลองขับให้ทุกคนได้ดูกันอีกทีหนึ่งวันนี้มา preview ให้ดูกันก่อนนะครับ เส้นสายแนวด้านข้างเนี่ยเขาบอกว่ามาในแนว Sport Fastback ครับ มีเส้นตัดวืบไปด้านท้ายตัวรถคล้ายๆกับตัว S ศูนย์ เจ็ด เหมือนกันแนวทางเดียวกันเลยตรงนี้ครับไม่ได้มีอะไรนะคือถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยที่จีนเขาจะมีพวกกล้องหรือเซ็นเซอร์เพิ่มเติมแต่คันนี้ไม่มีนะครับนี่กระจกมองข้างบานโตแบบนี้นะครับมาพร้อมเออกล้องรอบคันก็ให้มาด้วยนะครับสังเกตว่าโทนการตกแต่งของตัวรถเขาเนี่ยจะเน้นความสปอร์ตมากกว่าความหรูหราพรีเมียมเพราะฉะนั้นกรอบตรงกระจกเนี่ยมันตกแต่งด้วยสีดำเงานะไม่ได้มีการใช้โครเมียมเนี่ยมาผสมเลยนะมือเปิดแบบไฟฟ้าอ่าเปิดมาเป็นแบบนี้เฮ้ย กระจก frameless ด้วยนะครับเอ่อแต่อันนี้กระจกเนี่ยหนาอยู่เหมือนกันนะแต่ไม่ได้เป็นกระจกสองชั้นนะครับถ้าเป็น เอส ยู วี ไฟฟ้าเนี่ยของเขา เอส ศูนย์ เจ็ด จะได้เป็นกระจกสองชั้นเป็น frameless หมดเลยทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับตรงนี้เส้นสายด้านท้ายตัวรถมันจะมีความลาดลงมาเห็นไหมมีความสปอร์ตปราดเปรียวนะครับแล้วก็ด้านท้ายตัวรถเนี่ยอาจจะดูเหมือนสั้นนิดนึงนะครับเน้นความคล่องตัวนะตรงนี้ shoulder line สวยอ่ะอยากตีสักหนึ่งทีอืมแบบนี้นะฮะแล้วก็มีการเล่นลวดลายแบบนี้นะครับให้หลังคาเนี่ยมันดูลอยตัวมากยิ่งขึ้นนะดีไซน์ด้านท้ายนะของเจ้าคันนี้ผมมองว่ามันสะดุดตานะอย่างกับกระสวยหรือจรวดนะยังไงดูดิเนี่ยมีเหมือนไอพ่นเนี่ยโลโก้วางไว้ตรงนี้เท่มากแล้วตรงนี้เป็นที่อยู่ของสปอยเลอร์ครับอุ้ยมันเว้าเข้าไปเนี่ยคือถ้าเรามองเนี่ยมันมี detail เยอะกว่าที่เราคิดนะฮะบางทีเราดูในรูปเนี่ยส่วนลึกส่วนเว้าเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นแต่พอมาเห็นคันจริงสัมผัสดูเนี่ยเดี๋ยวในวิดีโอในคลิปเนี่ยน่าจะได้เห็นกันนะครับและไฟท้ายเนี่ยเห็นไหมมีสามง่ามเหมือนกันเลยเหมือนกับเนี่ยไฟหน้า Daytime Running Light นะครับสไตล์เดียวกันส่วนไฟ แอล อี ดี bar เนี่ยส่วนตัวผมชอบรู้สึกว่ามันมี detail ที่เพิ่มเติมมาเยอะขึ้นนะครับอันนี้คือโคมใสพลาสติกไฟจริงๆเนี่ยถูกหุ้มอยู่ด้านในพร้อมกับมีสติกเกอร์ครับกัดเป็นลายนะเออให้มันดูดีมี detail เพิ่มมากขึ้นนะครับและชายกันชนด้านล่างเนี่ยอย่างที่บอกนะก็จะเป็นพลาสติกสีดำตัดด้วยแถบสีเงินพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะนะครับฝังไปในกันชนเลยสี่จุดด้านหน้ามีอีกสองจุดนะครับและตรงนี้มีเหมือนเนี่ยคล้ายๆว่าจะเป็น diffuser เป็นลายพลาสติกแนวตั้งพร้อมกับไฟตัดหมอกหลังอย่างนี้นะครับที่เด็ดของคันนี้อยู่ที่ประตูด้านท้ายเออมันมาในสไตล์ fastback เพราะฉะนั้นเวลาเราเปิดขึ้นครับปุ่มอยู่ไหนปุ่มอยู่นี่นะจะเป็นสวิตช์แบบไฟฟ้าครับเปิดขึ้นทั้งบานแบบนี้เลย อ่าเออให้มาอย่างนี้เลยนะนะครับแล้วต้องบอกว่าการเก็บงานเนี่ยดีนะบุด้วยคล้ายๆกับสักหลาดหรือกำมะหยี่เนี่ยเต็มทั้งทางด้านหลังเลยนะครับรวมไปถึงเนี่ยที่บังสัมภาระตรงนี้เฮ้ยมันปุกปุยดีนะเก็บงานใช้ได้นะครับความจุเนี่ยตามตัวเลขสเปคนะครับอยู่ที่สามร้อยยี่สิบเก้าลิตรตรงนี้นะเฉพาะตรงนี้นะครับแต่ถ้าเราเอาที่บังสัมภาระออกครับจะขยายนะครับอีกหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ลิตรนะเป็นสี่ร้อยกว่าลิตรนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราก็เก็บแค่ข้างล่างแหละแล้วเราก็เอาเนี้ยบังเอาไว้นะครับเบาะหลังสามารถพับได้แบบ หก สิบ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่วางของในแนวยาวได้ ก็จะเพิ่มความจุเป็นพันกว่าลิตรเลยทีเดียวนะครับเพิ่มความอเนกประสงค์ได้ อันนี้คือข้อดีของเขาแหละ ต่างจากรถซีดานคันอื่น เพราะซีดานคันอื่นเนี่ยด้านหลังเนี่ยมันจะมีคานอยู่ ต่อให้เบาะหลังพับได้ แต่ว่าช่องเนี้ยมันจะแคบ แต่คันนี้ช่องมันจะกว้างกว่านะครับ อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าวางจริงเป็นยังไงมานะครับ ผู้ช่วยของเราครับ น้องส้มเหมือนเดิมครับ กระเป๋าเดินทางขนาดกลาง ยี่สิบหก นิ้ว ลองวางเข้าไปดู เฮ้ย ลึกอยู่นะ เออ วางได้แบบนี้เลย ลองชิดซ้ายดู เฮ้ย วางสองใบได้นะครับ แล้วตรงนี้มีซับวูเฟอร์อยู่ด้วยนะ เออ ลองวางแนวตั้งดูดิ ได้ไหม เฮ้ย ได้ว่ะ วางตรงนี้ได้ หนึ่ง สอง สาม ใบ เออ เผลอๆเนี่ย อาจจะวางได้เกือบเกือบสี่ใบเลย ถ้ากระเป๋าบางกว่านี้ ก็ถือว่าจุใช้ได้นะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ใต้ฝากระโปรงหน้าเนี้ยเขาออกแบบได้ดีนะ มีพื้นที่ตรงนี้สามารถจุของได้ถึง เจ็ดสิบเอ็ด ลิตร ค่อนข้างลึกเลยทีเดียวนะ สามารถวางของชิ้นใหญ่ วางถุงแกงเนี่ย เวลาไปต่างจังหวัดสามารถขนทุเรียนได้ ไม่ต้องกลัวคุณภรรยาบ่น เออ อันนี้ถือว่าโอเคเลย เหตุผลที่เขาเนี่ยมีพื้นที่เยอะแยะแบบนี้ครับ เนื่องมาจากแพลตฟอร์มที่เขาใช้ คันนี้ใช้แพลตฟอร์ม อี พี เอ วัน นะครับ เหมือนกับ เอส ศูนย์ เจ็ด เนี่ยเป๊ะๆเลย แพลตฟอร์มเดียวกัน แต่คันนี้เป็นซีดานนะครับ คันนั้นเป็น เอส ยู วี นะ อ่า พอมันเป็นแพลตฟอร์มที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย มันเลยทำให้การจัดการพื้นที่เนี่ยทำได้ดีกว่าการดัดแปลงพื้นฐานจากรถน้ำมันเอามาใช้นั่นเองนะ ถือว่าโอเคเลย พื้นที่แบบนี้นะครับ ขุมพลังของเจ้าคันนี้นะครับ เหมือนกับ เอส ศูนย์ เจ็ด เป๊ะ เป็นมอเตอร์เดี่ยวขับหลังครับ ให้กำลังสูงสุดเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลวัตต์ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้าครับ แรงบิดเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ แบตเตอรี่เนี้ยเป็นแบต เอ็น เอ็ม ซี นะครับ ความจุ หกสิบหกจุดแปด กิโลวัตต์อาว แต่คันนี้จะวิ่งได้ไกลสุดถึง ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ก็จะเพิ่มขึ้นมาจาก เอส ยู วี ไฟฟ้านิดนึง เพราะตัวรถเนี่ยมันมีความลู่ลมมากกว่า แล้วก็น้ำหนักเนี่ยเบากว่าเนี่ยร้อยกว่ากิโลเลยทีเดียว สำหรับโทนการตกแต่งภายในนะครับของเจ้า แอล ศูนย์ เจ็ด คันนี้ต้องบอกว่าแตกต่างกับ เอส ยู วี อย่างสิ้นเชิง เขาต้องการให้มันมีความสปอร์ตมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ อย่างสีภายในเนี่ยรุ่นของไทยที่เอาเข้ามาขายนะครับเป็นสีดำล้วนอย่างที่เห็นนะครับ พร้อมเนี่ยได้นะมีการตัดตกแต่งด้วยคันนี้จะเป็นสีเขียวนะพร้อมแบบหนังหุ้มคอนโซลนี่หนังดีอะ เฮ้ยเอาแล้วเว้ย Seal เนี่ยน่ากลัวนะ มีคู่แข่งแล้ว แต่ครึ่งคันบนตรงนี้เออจะเป็นพลาสติกผสมกันนะระหว่างการบุหนังกับพลาสติก และข้างๆเนี้ยตรงนี้เอ้ยเป็นวัสดุบุนุ่มทั้งแผงเลย เฮ้ยหนังดีว่ะ มีการใช้เนี่ยวัสดุคล้ายๆกับ Alcantara นะครับเฮ้ย Alcantara เนื้อดีมาก ทั้งแผงประตูข้าง แล้วก็ตรงเบาะนั่งเนี้ยมีการแซมนะ ถือว่าทำได้ดีเลยสำหรับวัสดุเนี่ย ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันมีความเนี่ยพรีเมียมกว่า byd Seal อยู่นิดนึงนะครับ อันนี้จากความเห็นนะ แล้วก็บรรยากาศภายในเนี่ยไฟเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ยกมาจากฝาแฝดเขานะครับ เอส ศูนย์ เจ็ด เนี่ยเป็นไฟไลฟ์สดนะครับ ใครสนใจครับกดจองคันนี้ได้เลยนะ ติดต่อเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยที่บังแดดนะครับเออให้มาเนื้อเนี่ยนุ่มใช้ได้หุ้มด้วยผ้ามานะครับ เปิดมาปุ๊บอ้าวมีกระจกแต่ไม่มีไฟ โอ้ไม่เอาแล้วฮะอย่างเงี้ยคุณภรรยาเนี่ยไม่จองแล้วนะครับแต่ข้อสังเกตเห็นได้ชัดครับอันนี้ผมปรับตำแหน่งเบาะต่ำสุดนะแต่พื้นที่ช่วงหัวเนี่ย เหลือไม่เยอะนะและต้องบอกว่าคันนี้ครับด้านบนเนี่ยเป็นกระจก panoramic glass roof ที่ไม่มีม่านปิดมาให้เหมือน Tesla เลยเหมือน BYD Seal เลยแต่เขาบอกว่าเขามีการเคลือบชั้นครับกระจายแล้วก็กันความร้อนถ้าเรามองขึ้นไปครับเราจะเห็นได้ว่ามันมีความฝ้าๆนิดนึงนะครับอันเนี้ยต้องรอดูนะว่าขับบนถนนไทยจริงเนี่ยจะสู้แดดไทยบ้านเราเนี่ยไหวหรือเปล่านะครับแล้วก็ตรงนี้การก้าวขึ้นลงจากรถเนี่ยอาจจะต้องระวังเนี่ยช่วงหัวดีๆอาจจะเขกได้นะครับกระจกหลังเนี่ยตัดแสงออโต้เหมือนกันเลย option ครับกล้องเนี้ยส่องภายในห้องโดยสารก็มีมาให้นะครับหน้าจอกลางเนี่ยขนาดจะเล็กกว่านะครับ เอส ยู วี เหลือที่ สิบสี่จุดหก นิ้วแต่เป็นหน้าจอแบบดอกทานตะวัน Sunflower เหมือนกันเลยสามารถครับหันไปหาคนที่กดได้นะคนนั่งด้านหน้ากดก็จะหันไปฝั่งนี้คนขับกดก็จะหันมาฝั่งนี้ทำให้การใช้งานเนี่ยเออมันใกล้มือมากยิ่งขึ้นสามารถหันได้สูงสุดจากกึ่งกลางเนี่ยถึงข้างละสิบห้าองศาก็ถือว่าทำได้ดีนะครับการบังคับควบคุมเนี่ยถือว่ามีการปิดจุดอ่อนจาก Tesla ยกตัวอย่างนะครับหลายๆอย่างที่เราเห็นเลยนะครับอย่างเช่นว่าหน้าจอมาตรวัดเออคันนี้มีมาให้นะขนาด สิบจุดสอง นิ้วและมี Head Up Display เนี่ยอยู่บนกระจกให้มาด้วยพวงมาลัยเนี่ยปรับอัตโนมือเป็นแบบสองก้านไอ้ firm grip เนี่ยกระชับใช้ได้นะครับที่ชาร์จก็ยังให้มานะเหมือน Tesla เลยมีสองช่องเหมือนกันครับรองรับกำลังไฟสูงสุดเนี่ยสี่สิบ วัตต์และยังรองรับเนี่ย Apple CarPlay แบบไร้สายด้วยเออ Tesla ทำไม่ได้ก็อันเนี้ยถือว่าเป็นการปิดจุดอ่อนของเขานะครับและ interface บนจอเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับการปรับช่องแอร์ก็ต้องเลือกบนหน้าจอเหมือนกันนะครับเออว่าจะเอาแบบไหนอะไรยังไงลมออกยังไงเพราะว่าเป็นช่องแอร์แบบไฟฟ้าต้องเลือกได้แต่เขามี preset มาให้จะเอาแบบ auto เหมือนแอร์บ้านให้มันส่ายเองอัตโนมัติอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ เครื่องเสียงนะครับคันนี้เป็นลำโพง สิบสี่ ตำแหน่ง เหมือนกันเลยนะครับกับ เอส ยู วี ไฟฟ้า เอส ศูนย์ เจ็ด เขาพร้อมลำโพงเนี่ยนี่ตรงหัวคนขับด้วยเพิ่มความ surround เสียงดีมากอ่ะเออต้องมาลองฟังดูผมว่าดีกว่า BYD Seal อีกจริงๆนะเอออันนี้ถือว่าสอบผ่านสำหรับเครื่องเสียงชุดเดียวกันเนี่ยยกกันมาเลยนะครับที่เก็บของ แนวเดียวกัน ลึกใช้ได้นะแต่คันนี้จะไม่มีการบุกำมะหยี่มาให้พร้อมเนี่ยช่องเปิดครับให้ลมแอร์เข้ามาเนี่ยเอาไว้แช่ของเนี่ยเย็นๆให้คุณภรรยาจิบแก้หัวร้อนได้เหมือนกันนะครับคอนโซลด้านล่างเนี่ยมีอีกชั้นหนึ่งช่องชาร์จด้านหน้าก็มีให้มานะครับทั้ง power outlet อยู่ด้านนี้นะ ยู เอส บี Type A อยู่ฝั่งนี้ เออนะอันนี้ก็ต้องเอื้อมเอาหน่อยนะครับถ้าเกิดจะเสียบสายชาร์จนะครับผม เบาะนั่งคันนี้นะครับคู่หน้าปรับด้วยไฟฟ้านะคนขับปรับแปดทิศทางบวกด้านหลังสี่ทิศทางครับคนนั่งปรับได้สี่ทิศนะครับเท่าที่เราลองนั่งดูเนี่ยทรงเบาะเนี่ยเอ้ยคนตัวใหญ่ก็ยังนั่งได้ปีกเบาะไม่ได้โอบกระชับนะครับฟิตตัวขนาดนั้นนะเออแต่ว่าเวลารถไหลๆก็โอเคอยู่นะครับแต่ตรงนี้เห็นไหมมี Alcantara เพื่อให้ไหล่เราเนี่ยเกาะกับเบาะได้ดีขึ้นสวมวิญญาณนักซิ่งได้ทุกเวลาพนักพิงศีรษะครับมันมีความดันดันหัวมาข้างหน้านิดนึงเห็นไหม เออแต่ก็โอเคอยู่ต้องปรับองศาช่วยนะครับแต่ตรงนี้มันปรับสูงต่ำไม่ได้เออแต่ก็ชดเชยมาได้ครับกับเนื้อหนังนี่คันนี้ทำมาได้ดีนะคุณภาพของ Deepal เขาเนี่ยก็ถือว่าทำมาได้โอเคเลยสมกับเป็นแบรนด์รถไฟฟ้าที่เขาตั้งใจเนี่ยเจาะกลุ่มที่พรีเมียมมากขึ้น ส่วนด้านหลังนะครับถ้าผมนั่งอยู่ตรงนี้นะข้างหน้านี้ตำแหน่งที่ผมขับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับปรับเบาะต่ำสุดเนี่ยพื้นที่ขาเหลือเยอะพอสมควรนะครับและเท้าเนี่ยสอดเข้าไปได้อยู่เหมือนกันนะช่วงช่วงปลายเท้านะครับสังเกตได้ว่าพื้นที่ขาเหลือเยอะก็จริงแต่พื้นที่ช่วงหัวเหลือไม่เยอะแต่ถ้าพิงอย่างนี้ครับเข้าไปอย่างเงี้ย ชนนะมีโอกาสชนด้านบนเนี่ยได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าองศาเบาะเนี่ยทำมาได้โอเคเลยการนั่งเนี่ยจะเป็นการนั่งที่จมนิดๆนะครับแต่เบาะรองนั่งเนี่ยยาวดีนะเกือบถึงข้อพับผมเลยขาเนี่ยลอยนิดเดียวเท่านั้นนะครับลายเบาะที่มีการเจาะรูมาให้รวมถึงอาคันทาร่าแซมบนเบาะแบบนี้มันทำให้ feeling การนั่งเนี่ยรู้สึกสบายขึ้นเออแต่ว่าตรงนี้พนักพิงต้องเลื่อนขึ้นหน่อย เนาะเลื่อนขึ้นหน่อยแล้วเออพอดีขึ้นเยอะเลยจะเป็นแบบนี้นะครับถามว่าอึดอัดไหมนะเออหลังคากระจกให้มาแบบนี้มันก็เลยไม่ได้ดูอึดอัดมากแต่ต้องมารอดูกันว่าร้อนหรือเปล่าอันนี้น่ากลัวนะครับเสียดายนะด้านหลังเขาไม่มีระบบเป่าลมให้เหมือนด้านหน้าด้านหน้าเบาะเป่าลมให้ทั้งก้นและถึงแผ่นหลังเออแต่ก็ยังดีครับที่มีแอร์หลังมาให้แต่อีกแล้วต้องทะเลาะกันนะฮะระหว่างคนนั่งซ้ายคนนั่งขวาครับว่าใครจะได้แอร์ไปเพราะมันมีช่องเดียวนะครับแต่ว่าปุ่มบังคับควบคุมเขาก็ให้มาที่ด้านหลังด้วยนะการปรับอุณหภูมิการปรับพัดลมแอร์ครับซึ่งคันนี้แอร์จะแบ่งเป็นสองโซนนะระหว่างคนขับหนึ่งโซนกับคนนั่งครับกับด้านหลังเนี่ยใช้แอร์โซนเดียวกันนะแต่ว่าความแรงลมครับไม่ได้ปรับได้อิสระนะก็คือจะลิงก์กับทางด้านหน้านั่นเองนะครับช่อง ยู เอส บี ให้มาไหมมีข้างหลังเนี่ยมี Type C หนึ่งช่องเออถือว่ารถเนี่ยมีช่องชาร์จน้อยไปหน่อยเนาะสำหรับรถในยุคนี้นะครับโดยรวมก็ถือว่านั่งสบายนะอันนี้เลื่อนลงมาหน่อย อืมโอ้ใหม่อีกแล้วนะฮะขออนุญาตแกะ นะ <laughs> ฮะการตกแต่งเนี่ยเป็น piano black นะครับด้านล่างวางแก้วได้นะแต่ตื้นนิดนึงแต่ก็มีแถบยางมาให้กันลื่นนะถือว่าตำแหน่งเนี่ยโอเคมีการล็อกระดับมาให้ตำแหน่งวางแขนเนี่ยโอเคเลยทั้งสองฝั่งแผงข้างก็บุนุ่มมาให้เต็มแผงเหมือนกันเครื่องเสียงเนี่ยโซนี่ด้านหลังก็มีมาให้ครับอีกจุดหนึ่งข้อสังเกตของคันนี้คือกระจกบานหลังเนี่ยด้วยความเป็นรถ fastback ครับมันจะค่อนข้างแคบและค่อนข้างตีบเพราะฉะนั้นคนขับครับจะเห็นมุมมองด้านหลังเนี่ยแคบนิดนึงต้องระมัดระวังกันให้ดีนะครับ และทั้งหมดนี้ครับคือที่สุดพาทุกคนนะครับมาพรีวิวรถ เอส ยู วี ไฟฟ้าคันใหม่ในเครือ Changan เขากับ Deepal L ศูนย์ เจ็ด นะครับทุกคนคิดว่าคันนี้พอดีสำหรับทุกคนหรือเปล่ามาคอมเมนต์บอกเราเนี่ยนะนะครับคู่แข่งของเขาเนี่ยคือ byd Seal แน่ๆที่เปิดตัวไปแล้วครับรวมถึงเนี่ย Great Wall Motor ora ศูนย์ เจ็ด ที่เปิดตัวมาช่วงไล่เลี่ยกันนะครับราคาใครอยากรู้ครับรอวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ในงาน Motor Expo เขาจะประกาศทุกคนได้รู้กันแต่คันนี้ไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้เงินอุดหนุนจากทางภาครัฐนะครับต้องบอกว่าราคาเนี่ยน่าจะตื่นตาตื่นใจสำหรับชาวไทยอยู่พอสมควรและปีนี้เขาจะมีรถเนี่ยพร้อมส่งมอบล็อตหนึ่งด้วยนะครับต้องรอดูว่าเป็นยังไงนะครับเบื้องต้นคันนี้ที่เราเห็นเนี่ยเป็นรุ่นแบตนะครับที่ไม่ใช่แบตใหญ่ หกสิบหกจุดแปด วิ่งได้ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี เนี่ยอนาคตเขาอาจจะมีการเสริมนะครับรุ่นที่แบตใหญ่ขึ้นวิ่งได้ไกลมากขึ้นตามมาได้ในอนาคตตอนนี้มีรุ่นเดียวตัวเลือกเดียวให้ทุกคนเลือกกันไปก่อนนะครับและฝากทุกคนครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับที่สุดด้วยวันนี้ผมออฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย ไม่เอารถไปซิ่งใจดีแล้วเนี่ย